พาพี่น้องมาพับนก นกกระดาษ นกกระดาษ เราเฮ็ดแบ่งกระดาษก่อน แบ่งกระดาษ แบ่งมุมกระดาษเท่าเท่ากัน ถ้าแบ่งบ่เท่ากัน พับออกมาแล้วมันสิบ่งาม แบ่งกระดาษให้เท่าเท่ากัน มีการใช้สมาธิคือกันเนี่ย ครูเพิ่นสอนตั้งแต่เป็นเด็กน้อย สอนพับนกกระดาษ จนป่านนี้ลืมหมดแล้ว ลืมจนไปบอกหมู่สอน ให้หมู่สอน สอนพับนก หมู่ก็สอนมา สอนแล้วก็มาจำมาก็มาลอง ลองพับเบิ่งนั่นแหละ นี่ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งล่ะ <laughs> ครับ คอนเทนต์หนึ่ง พับนกกระดาษ ผู้ใดพับเป็นแล้วก็ลองพับมันลืมไป สำหรับคนบ่เคยพับมันก็ ก็ยากอยู่เดะ นี่ยังเฮ็ด โอ้ น้องน้ำไปทางใดน้อน้องน้ำ พับเป็นบ่ มันลืมแล้วติ บางคนก็พับ พับคนละแบบเนาะ บางคนก็พับเก่ง เพิ่นพับเก่ง เพิ่นพับเร็ว เพิ่นก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียว เฮ็ด บางคนนี่เฮ็ดบ่เป็นจั่งใดก็งงอยู่นั่นแหละ ข้อยก็งงอยู่หลายรอบคือกันกว่าสิเฮ็ดได้ แบ่งกระดาษให้มันเท่าเท่ากัน มันจั่งออกมาเป็นมุมที่สวยงาม เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่แม่นลืมหมด พากันเฮ็ดได้บ่บุ ได้ ได้พับจักเที่ยบ่บุ นก เล่นแต่เกม ขั้นตอนที่ยากตอนนี้คือขั้นตอนเฮ็ดปีกกับเฮ็ดคอเฮ็ดหาง เป็นขั้นตอนที่ยากสำหรับข้อย <laughs> แต่ข้อยก็บ่ยอมมันดอก ข้อยเฮ็ดให้มันง่าย เฮ็ดคนละแบบละอย่าง หลายคนก็เฮ็ดดี เฮ็ดนกนี่ พับนกกระดาษ พับเสร็จแล้ว เอาไปเฮ็ดโมบายห้อย สวยสวยงามงามบัดนี้ทาสี ถ้ามีกระดาษสี เอากระดาษสีมาเฮ็ด มาพับแบบ พับนกตัวหนึ่งใช้เวลาจักนาที สำหรับคนเฮ็ดเก่งก็แป๊บเดียวตั้งใจเฮ็ด สำหรับข้อยเฮ็ดไปในนามพับนกคอนเทนต์ <laughs> โดนเติบคือกัน เฮ็ดคลิปยาวมาแหน่ ได้ขั้นตอนปีกและหาง ได้ปีกแล้ว นี่คือปีกนก ต่อไปมันเป็นเป็นปลาหมึกใช่หรอ มันเป็นนกมันไม่เป็นปลาหมึก <laughs> แล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง พับตัวน้อยน้อย พับตัวใหญ่ๆ พับไปพับมาก็เอาไปห้อยเป็นโมบาย ผู้เฮ็ดเป็นเพิ่นก็เฮ็ดง่าย ผู้เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็เฮ็ดยากคือข้อยนี่ล่ะ ข้อยก็เฮ็ดให้มันยากอยู่ แต่ละมื้อแต่ละวัน คิดแต่หาคอนเทนต์ คิดแต่หาแนวเฮ็ดคอนเทนต์ คลิปสั้นคลิปยาว คลิปเรียว เฮ็ดแล้วก็ใส่แฮชแท็ก เว้าเรื่องแฮชแท็กเนาะ เว้าเรื่องแฮชแท็ก ใส่ให้มันถูกเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปเสร็จแล้วใส่แฮชแท็กให้มันถูก ถูกวิธี วิธีการใส่แฮชแท็กเพิ่นว่า ใส่จั่งใดคลิปจั่งสิส่ง ใส่จั่งใดจั่งสิผ่านการติดแฮชแท็ก แฮชแท็กก็มีข้อควรระวังคือกัน ใส่แฮชแท็กยังไงให้เจาะจงกลุ่ม ใส่แฮชแท็กให้มัน ใส่แฮชแท็ก ใส่ให้มันถูกเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย เจ้าเฮ็ดอิหยัง คอนเทนต์ เจ้าเนื้อหาสาระของเจ้าน่ะ เนื้อหาเจ้าไปแนวทางใด เจ้าก็ติดแฮชแท็กไปในแนวทางนั้น บ่แม่นเจ้าสิไปใส่แฮชแท็กอิหยังก็ได้ แฮชแท็กบ้าบ้าบอบอ แฮชแท็กอิหยังบุนี่ แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นมันมีอยู่ติเกาะกลุ่ม กลุ่มเปิดค่าการมองเห็นมันบ่มีดอก พวกเจ้าเฮ็ด นี่ตัวอย่าง พับนกกระดาษ เป็นเนื้อหาหนึ่ง เจ้าก็ใส่แฮชแท็กไป กลุ่มพับนกกระดาษ เออ คนสอนพับนก เฮ็ดอิหยังแฮชแท็กเกี่ยวกับการพับกระดาษ แฮชแท็กการเรียนรู้ เออ นี่ก็มันก็เป็นการเรียนรู้ เรียนรู้การพับกระดาษ เอ่อ แฮชแท็กคนชอบพับ เออ ประมาณนี้ เกี่ยวกับกลุ่ม กลุ่มจักสาน กลุ่มพับนก กลุ่มใช้กระดาษเป็นธุรกิจอะ มันก็จั่งสิ มันจั่งสิเข้า เข้าขั้นว่าเถาะ สมมุติในนี้มันเป็นเรื่องสมมุติ สมมุติเจ้าไปหาปลา เออ เจ้าเฮ็ดคลิปไปหาปลา เจ้าก็บอกว่าติดแฮชแท็กไป เกี่ยวกับหาปลานั่นแหละ เออ กลุ่มอนุรักษ์สัตว์น้ำไปจั่งซี้ แฮชแท็กคนหาปลา แฮชแท็กหาปลา <laughs> มันก็เป็นประโยชน์ ข้อยพับนก ข้อยสิติดแฮชแท็กว่าจั่งใด <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันคิดจะหาแนวสิ หาแนวสิมาลงมาเฮ็ดคลิปเด้อ ฮอดขั้นตอนใดแล้ว ตอนนี้ได้ ได้คอได้หางแล้วเด้ โอ้ อย่าว่าเด้อ พับนกตัวหนึ่งเกือบสิบนาทีพู้นเดะข้อย ยังบ่ทันได้เป็นนกอยู่ ได้ปีกอะ ปีก คอ หัว หัวนก หาง ลางคนก็เฮ็ดหางตรงตรง แต่ข้อยบ่มักดอกหางตรง ข้อยเฮ็ดหางมันบาน นี่หางนก หางนกข้อย นกหางบาน ตึบ เป็นนกแล้ว นั่น เป็นนก พับไปพับมามันเป็นนก นกก็มีหาง หางก็หางบานบาน เอาละ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่